สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเลขเด่นเสริมดวงประจำวันกับแม่มดหน่องนะคะ วันนี้ตรงกับวันอังคารที่ 14 กันยายน 2564 เลขเด่นประจำวันนี้นะคะ จะมีทั้งหมด 5 ตัว จะมีเลข 6 เลข 1 เลข 4 เลข 5 และเลข 9 เมื่อจัดเป็นชุด 3 ตัวได้ดังนี้นะคะ 614 615 619 145 149 459 456 596 591 และ 964 เมื่อจัดเป็นชุด 2 ตัวได้ดังนี้นะคะ 61 64 65 69 14 15 19 45 49 และ 59 สำหรับสื่อนำโชคและเลขเด่นเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์สื่อนำโชคคืออายุแม่ อายุเต็มอายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของแม่ หรือถ้าแม่ไม่อยู่แล้วอายุสุดท้ายของท่านค่ะ นอกจากนี้บิลค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ถ้ามีแจ้งมาในวันนี้ 2 ตัวท้าย 3 ตัวท้ายคือสื่อนำโชค เลขเด่นเสริมดวง 31629 ท่านที่เกิดในวันจันทร์สื่อนำโชคจะมาจาก 4 ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่ใช้ติดต่องานเป็นประจำ นอกจากนี้ถ้ามีใครเจ็บป่วยหรือไม่สบาย อายุของคนเจ็บคนป่วย เลขที่ห้องเลขที่เตียง หรือถ้ามีใครเสียชีวิตช่วงนี้ อายุของคนเสียชีวิตนะคะ หรือเลขฝาโลง สำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันจันทร์ 14308 ท่านที่เกิดในวันอังคาร สื่อนำโชคจะมาจากเลขที่บ้าน เลขที่ห้อง เลขที่อยู่อาศัย เลขที่ร้านค้าสำนักงานที่คุณค้าขายหรือทำงานอยู่ นอกจากนี้เมื่อคืนนี้คนวันอังคารฝันอะไร เลขจากความฝันค่ะ ฝันถึงใครซื้ออายุคนนั้น ฝันถึงรถ ฝันถึงบ้าน ฝันถึงเลขอะไรซื้อเลขนั้นได้เลย สำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันอังคาร 18742 ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวัน สื่อนำโชคจะมาจากเลขที่บ้านนะคะ เลขที่บ้าน บ้านที่คุณนอนเมื่อคืนนี้ นอกจากนี้นะคะ 4 ตัวท้ายบัตรประชาชน เลขบัตรประจำตัวพนักงาน ก็เป็นสื่อนำโชคของคนวันพุธกลางวัน สำหรับเลขเด่นเสริมดวง 81059 ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืน สื่อนำโชคจะมาจากอายุพ่อ อายุเต็ม อายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของพ่อ หรือถ้าท่านไม่อยู่แล้วอายุสุดท้ายของท่าน นอกจากนี้อายุคนรัก คนที่คุณวันพุธกลางคืนรักมากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นอายุของคุณพ่อคุณแม่สามีภรรยาหรือลูกหลาน สำหรับเลขเด่นเสริมดวง 46213 ท่านที่เกิดในวันพฤหัส สื่อนำโชคจะมาจาก 2 ตัวท้าย 3 ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่ใช้ติดต่องานเป็นประจำ นอกจากนี้นะคะ เลขที่บ้านของคนวันพฤหัส ก่อนซื้อก่อนเสี่ยงอุทิศบุญให้เจ้าที่เจ้าทางหรือทำบุญให้ท่านก่อนนะคะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวง 91476 ท่านที่เกิดในวันศุกร์นะวันนี้คนวันศุกร์โชคไม่ค่อยเด่นนะคะ วันนี้ระวังอุบัติเหตุอันตรายที่เกี่ยวกับรถ เกี่ยวกับของร้อนของมีคมด้วยนะคะ หรือขณะที่คุณเดินทาง หรือคุณเปิดทีวี เห็นรถเกิดอุบัติเหตุ เห็นเลขทะเบียนรถ ลองเสี่ยงดูนะคะ อันนั้นอาจจะเป็นสื่อนำโชคของคุณก็ได้ สำหรับเลขเด่นเสริมดวง 21638 ท่านที่เกิดในวันเสาร์ สื่อนำโชคจะมาจากทะเบียนรถ รถที่เป็นชื่อคุณ รถที่คุณนั่งในวันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถส่วนตัว รถรับจ้างนะคะ รถมอเตอร์ไซค์รับจ้างได้หมดเลยนะคะ นอกจากนี้หากคนวันเสาร์มีบูชาพระราหู เลขล็อตประจำองค์พระราหูคือสื่อนำโชคในวันนี้นะคะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวง 7 1 5 2 8 นะคะ วันนี้แม่มดหน่องขออวยพรทุกท่านโชคดีกับสื่อนำโชคเลขนำโชคเลขเด่นประจำวัน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ เฮงเฮงปังปังรวยรวยรวยกันทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ